เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุยิงกันสนั่นเกะฮะคุณผู้ชมครับมีคนไปนั่งดื่มถูกยิงเจ็บไปหนึ่งและ พนักงานสาวร้านคาราโอเกะโดนลูกหลงเจ็บอีกหนึ่งเท่ากับว่าเหตุการณ์นี้เจ็บสองนะครับร้านคาราโอเกะอยู่ริมถนนสายท่าศาลานพิตำเบื้องต้นผู้ชายเนี่ยคนเจ็บชื่อนายสุรเชษฐ์เวชยาวงศ์อายุยี่สิบสองถูกกระสุนยิงเข้าหัวนะฮะบาดเจ็บสาหัสอีกคนหนึ่งที่เป็นพนักงานสาวร้านคาราโอเกะชื่อนางสาวตุลี่วงศักดา บาดเจ็บกระสุนเจาะเข้าหัวไหล่เบื้องต้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบพาตัวส่งห้องฉุกเฉินแล้วเท่าที่ทราบคือสุรเชษฐ์เนี่ยมานั่งดื่มกินที่ร้านคาราโอเกะกับพนักงานสาวของร้านคาราโอเกะคนหนึ่งนั่งดื่มอยู่ด้วยกันแล้วผู้ชายเดินเข้ามาเป็นมือปืนเนี่ยนะฮะเดินเข้ามาแล้วน่าจะเป็นคนที่แอบชอบสาวคาราโอเกะที่นั่งอยู่ที่โต๊ะเดียวกับสุรเชษฐ์พอเห็นเข้ามองหน้ากันคอมเมนต์กันนิดเดียวชักปืนยิงเข้าใส่เลยคุณผู้ชมครับหลังจากยิงเสร็จมือปืนขับรถเก๋งหลบหนีไปตอนนี้ ตอนนี้นะฮะคืออมรินทร์ทีวียังตามเรื่องนี้ต่อเพราะนายสุรเชษฐ์ยังคงบาดเจ็บสาหัสขณะเดียวกันคนก่อเหตุที่เป็นมือปืนหลบหนีไปแล้วที่มันอุกอาจกว่านั้นคือจังหวะที่ยิงสุรเชษฐ์แล้วสุรเชษฐ์วิ่งหนีเข้าห้องน้ำมือปืนตามไปยิงที่บริเวณหน้าห้องน้ำมันก็เป็นจังหวะที่ตุลี่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำพอดีเลยเจ็บไปสองคนล่าสุดวันนี้ตำรวจปิดพื้นที่เข้าไปตรวจสอบที่ร้านคาราโอเกะจุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่งเก็บหลักฐานทั้งหมดและมีการสอบถามนางเมเป็นเจ้าของร้านด้วยเล่าให้ฟังแบบที่บอกเลยเมื่อสักครู่มีลูกค้าสองคนคือเป็นคนเจ็บคนหนึ่งนั่งดื่มอยู่ก่อนแล้วอีกคนหนึ่งมาถึงคอมเมนต์กันเรื่องสาวคาราโอเกะที่นั่งอยู่ด้วยแล้วก็ชักปืนยิงเข้าใส่
ประตูให้เขาเพื่อที่ว่าน้องคนนั้นจะไปเอาตังค์กับเขาพอเปิดปุ๊บน้องคนที่ว่าเช็คบิลน่ะ
มานั่งกินอ่า
มานั่งกินอ่ะเขาก็ถือเบียร์ออกมาด้วยขวดนึง
อ่า
เขาก็เหมือนกับว่ากะว่าจะมาตีหัวคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอว่าเพื่อนเขามองเห็นแล้วว่า
อ๋อ อ๋อ
พอเราเปิดประตูเพื่อนเขามองเห็นแล้วว่าถือขวดเบียร์เหมือนจะฟาดเขาอย่างเงี้ยเขาก็เลยขู่เข้ามาเลย
ยิง
เข้ามาเลยเขาไม่พูดอะไรเลยเขายิงเลยยิง
อ่า
ยิงเราก็เราก็ตกใจแล้วก็ น่าจะยิงถูกไอ้น้องคนนี้แล้วก็เหมือนกับจะซ้ำอีก
อืม
แต่บังเอิญ
ฮะแล้วพยายามจะยิงซ้ำจนกระทั่งพนักงานร้านคาราโอเกะอีกคนนึงก็เจ็บไปด้วยเบื้องต้นตำรวจไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของสุรเชษฐ์คนเจ็บนะครับค้นใต้เบาะเจอถุงไอซ์ด้วยเพราะฉะนั้นยังเป็นประเด็นอยู่ว่าสาเหตุครั้งนี้หนึ่งคือเรื่องปัญหายาเสพติดเกี่ยวข้องไหม กับสองก็คือแค่เรื่องคอมเมนต์กันชอบผู้หญิงคนเดียวกันจริงหรือไม่สรุปประเด็นตอนนี้อมรินทร์ทีวียังตามต่อนะฮะนี่นี่คือหลักฐานของกลางที่เจอใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ของนายสุรเชษฐ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ